ครับทุกคนตอนนี้เรากลับกันมาอีกครั้งนึงกับเกม Jurassic World Evolution 2 นะครับ part นี้ก็เป็น part ที่4ที่เรียบร้อยฮะ หลังจาก part ที่แล้วใช่ไหมที่เราไปอยู่บนภูเขามานะฮะ part นี้เราถูกส่งตัวมาที่เพนซิลเวเนียนะครับผมมาจับตัวไดโนเสาร์อีกแล้วฮะ น้องชื่ออะไรนะ น้องชื่อคาโนทอรัสนะฮะอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งน้องอยู่ไหนวะเนี่ย หรือว่าเราต้องเตรียมสร้างรอครับเขากำลังจะแบบส่งมาอีกใน2นาทีหรือเปล่าอาจจะต้องสร้างกรงรอก็ได้นะค่อยว่ากันแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราสร้างกรงก่อนแล้วกันถ้าสมมติส่งตัวมาแล้วแล้วแบบไม่มีกรงก็จะซวยเอานะฮะปั๊บหนึ่งกรงอ่ะผมเน้นเกาะขอบนี้แล้วกันนะฮะ <laughs> เฮ้ยแต่จริงเราขยายเพิ่มได้อีกนะเนี่ย เอาอีกนิดนึงแล้วกันเผื่อไม่พอ โอเคฮะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับกรงนะเราใส่ประตูได้ไหมโอเคมีประตูครับแล้วก็พื้นที่สำหรับดูน้องฮะ อันนี้ขาดไม่ได้เลย แล้วคือมันแคบมากเลยอะ จะพอไหมเนี่ยทุกคน <laughs> รู้สึกว่าจะไม่พอเลยฮะ ลากทางมาสักนิดนึงเล็กไปหรือเปล่าวะเดี๋ยวลองดูแล้วกันเดี๋ยวเราค่อยๆปรับไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับถ้าไม่พอก็เดี๋ยวผมขยายยาวมานี้ได้เรื่อยๆฮะผมบอกเลย โอเคเร่งเวลาไปฮะ อีก20วิครับ อาจจะต้องรอเขามาส่งนะโอเค นี่ไงอ๋อคือน้องตัวรอบที่แล้วใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวอีก2นาทีส่งมาอีกรอบแล้วกันนะผมขอเวลาปรับกรงก่อนแล้วกันถ้าเป็นน้องตัวที่แล้วนี่คือเขาต้องใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยอ่ะผู้ชมคือเราสามารถส่งตัวเขามาอีกเหรอ โอเคได้ <laughs> อ๋อผมเพิ่งรู้นะว่าน้องเขาชื่อคานูทัวโซรัส โอเคผมต้องการกรงใหญ่ๆเลยฮะ โอเคขนาดกรงประมาณนี้อาจจะไม่พอ <laughs> ไม่พอเดี๋ยวผมค่อยลากมาเพิ่มแล้วกันนะ โอเคแต่ก็อ่ะเดี๋ยวผมถึงเวลาแล้วครับ เดี๋ยวเราส่งตัวน้องมาเลยก็ได้ส่งมาเลยครับ2ตัวแล้วก็เดี๋ยวผมต้องรีบสร้างอาหารให้น้องก่อนเผื่อมันน้องมาแล้วน้องหิวอะไรเงี้ยโอเคเอาให้น้องกินอาหารประมาณตรงนี้แล้วกันนะฮะแล้วก็เปลี่ยนพื้นเลยครับน้องชอบเป็นพื้นทรายนะนี่ฮะเปลี่ยนเป็นพื้นทรายก่อนครับ โอเคกลับมาบ้านเกิดอีกรอบนึง หรือเปล่าน้องตัวเดิมโอเคใช่น้องตัวเดิมแล้วทำไมผมเปลี่ยนพื้นตรงนี้ไม่ได้วะ เปลี่ยนไม่ได้เว้ย แล้วก็น้องต้องการน้ำนะครับน้ำนิดนึงได้เลยน้ำนิดนึงนะ อ่ะโอ้โหนี่ไม่ได้เยอะเลยนะ <laughs> น้ำตรงนี้นิดนึงแล้วกันนะฮะน้ำนิดนึงฮะนิดนึงจริงๆอ่ะแล้วก็เราต้องมาเช็ค stat น้องด้วยนะครับว่าตอนนี้น้องอารมณ์เป็นยังไงบ้าง มาเลยครับทีมเรนเจอร์ ขอส่องหน่อยจ้ะ โอ้โหสแกนจากข้างนอกได้ไหมอะขี้เกียจขับเข้าไป โอเค ทั้งสองตัวน่าจะ ไหนขอดู stat ตอนนี้หน่อย โอ้พื้นที่เล็กไปนิดนึงว่ะทุกคน 0.80 โอ้โหมันแค่แบบนิดเดียวจริงๆอะ <laughs> ที่เหลือโอเคแล้วฮะน้ำโอเคแล้วแต่พื้นที่เล็กไปนิดนึงใช่ไหม ได้เดี๋ยวต้องขยายให้น้องนิดนึงฮะ เดี๋ยวเชื่อนิดนึงเนาะแต่มัน perfect แล้วนี่หว่าผู้ชม 100% ละผมไม่ปรับแล้วนะ มัน 100% แล้วก็ไม่ต้องปรับหรอกผมว่า เนี่ยแค่มันแบบพอดีแบบคาบเส้นพอดีเลยอะ <laughs> โอเคเรียบร้อยครับแล้วก็ quest ต่อไปเขาให้เราตรวจสอบให้เรียบร้อยฮะว่ากรงปลอดภัยไหมอะไรเงี้ยแล้วก็ความสุขของน้องอยู่ที่ 80% หรือเปล่า ซึ่งมันก็โอเคแล้วนะ อ่ะเรียบร้อยครับ quest เสร็จอีกหนึ่ง quest ฮะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะส่งตัวมาเพิ่มอีกครับอัลโรซอรัสฮะ ไอตัวไหนเอ่ยอัลโรซอรัสตัวแบบ part ที่แล้วปะ เดี๋ยวเขาน่าส่งตัวมาอีกหนึ่งตัวฮะ <laughs> อัลโรซอรัสหรอ ตัว part ที่แล้วแน่เลยผู้ชม เดี๋ยวผม add team ranger ก่อนนะ เรียบร้อยฮะ น้องหายป่วยแล้วครับจาก part ที่แล้วเนาะ ผมว่าน่าจะสร้างต่อจากนี้แหละแล้วก็สร้างต่อไปแนวนี้เนาะเอ๊ะหรือว่าเรามาด้านนี้ดีวะ ด้านนี้ก็น่าสนใจฮะ เอ้ยเอาด้านนู้นก่อนดีกว่าเอาด้านนู้นให้เต็มก่อน ต่อจากตรงนี้เลยครับ เฮ้ยใหญ่ไปไหมเนี่ยโหใหญ่มากเลยนะทำไปเล่นไป ไม่ใช่เล่นๆนะผู้ชม โอเคเรียบร้อยครับนี่ฮะกรงหนึ่งกรงครับขนาดค่อนข้างกว้างเหมือนกันนะอันนี้ คือส่วนใหญ่มันจะยาวครับ <laughs> น่าจะได้อยู่นะ แล้วก็ทำประตูทางเข้าไปครับ แล้วก็พื้นที่ดูน้องฮะ เอาไว้ด้านไหนดีเอ่ย มาเป็นขอบเนาะตรงนี้ เอาไว้ตรงนี้ก็ได้อ๋อใช่เนี่ยจาก part ที่แล้วเลยโอเคส่งมาเลยก็ได้ครับ แล้วก็ถุมรากทางก่อน โอเค นี่ไงน้องมาแล้ว แล้วก็พื้นที่ให้อาหารครับ แล้ว part ที่แล้วผมก็สร้างกรงไว้ซะเรียบร้อยเลยนะ วางไว้ด้านหน้าเหมือนเดิมฮะน้ำครับน้ำต้องการน้องต้องการกินน้ำด้วย เอาไว้แถวๆนี้แหละ สักหนึ่งอันป๊าบ โอเค แล้วก็น้องชอบแบบเป็นพื้นที่แบบ เป็นทรายเหมือนกันนะฮะ นี่ฮะทราย โอ้น้องมาน้องคำรามเลยอ่ะ ผมเปลี่ยนก่อน ก็ต้องให้ทีม ranger เขามาดูด้วยเนี่ย <laughs> เอว่าแต่ทีม ranger นี้มันครอบคลุมปะอ๋อเอาไปตรงนี้ก็ได้นี่หว่าจะได้ครอบคลุมเนาะ ปั๊บโอเค อ่ะ add team ranger ก่อนเรียบร้อยฮะโอ้ย เข้าสู่โหมดตอนกลางคืนแล้ววะเฮ้ยอันนี้คือผมไม่ต้องบังคับปะ มาดูเองได้เลยปะ มาขอดูน้อง อัลโรซอรัสนิดนึง <laughs> จำชื่อไม่ได้โอ้ผู้ชม ไปไหนแล้ววะนะอ๋อนู่น ดูจากนี้ได้ไหมที่จะขับเข้าไป น่าจะไม่ได้ครับต้องขับเข้าไปแหละว้าวทำงานตอนกลางคืนฮะ แวบ ขอสแกนหน่อยครับ โอเค 70% นะ อ่ะเดี๋ยวเราปรับกรงก่อนแล้วกันนะฮะ โอ้โหน้องไปอยู่ในป่าซะ <laughs> มองไม่เห็นเลย น้ำน้อยไปใช่ไหมพื้นที่ป่าน้อยไป Open Space โอเคแล้ว พื้นที่ก็โอ้โหหนึ่งพอดีเป๊ะเลยฮะ อ่ะเดี๋ยวเราปรับก่อนแล้วกันนะฮะ เอาเป็นโซนต้นไม้ก่อน ปั๊บ เอาสิถ้าต้นไม้มันไม่พอให้มันรู้กันไปโอเค Open Space กับต้นไม้โอเคแล้วฮะ <laughs> โอเคแล้วก็น้ำครับ น้ำนี่เอาเล็กๆตรงนี้เพิ่มนิดนึง 5% แล้วครับ 6% 7% โอเค 99% แล้วฮะ ขาด Open Space ครับ Open Space น้อยไปอีกให้ตายเถอะเอาต้นไม้นี้ออกนิดนึง อ่ะผมบอกว่าน้องน่าจะ 100% แล้วนะ 99 Open Space ขาดไปนิดนึง ให้ตายเถอะ เอาออกออก <laughs> ได้ยังได้ยัง100%แล้วครับเรียบร้อยเฮ้ย รถเราเป็นไรอะรถเราโดนข่วนเหรอ อุ้ยใครทำร้ายน้องโอ้โหนี่ไงฮอไปยิงยาสลบเลย <laughs> 001ครับ001ยิงเอ้ย001เกี้ยวกราดไงโดนยิงไปดิ โธ่ อาหารพอหรือเปล่าวะเนี่ยกลัวอาหารน้องไม่พอดิแต่มัน 100% แล้วนะแต่แค่แอเรียนิดนึงอะไม่เป็นไรหรอก ผมว่าเพิ่มอาหารสัก หนึ่งที่ดีกว่า ผมกลัวน้องแย่งกันครับ วางได้ไหมอะ เหมือนจะวางไม่ได้เลยนะชิดๆกันเนาะวางไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วกันมันไม่สวยฮะโอเค โห น้องลงมาเล่นน้ำ พยายามอยู่ที่เป็นเซเวียแล้วรู้สึกว่าน้องจะไม่ชินหรือเปล่าฮะ <laughs> น้องดูเกลี้ยวกล่อมผิดปกติเนี่ยน้องกำลังอาบน้ำอยู่ครับตอนนี้ ว้าว มืดแล้วฮะฟ้าตอนนี้คือมืดแล้ว พี่น้องอาบน้ำทุกคน น้องรักษานะเนี่ย <laughs> นี่โคตรน่ากลัวทุกคนในชีวิตจริงเจอที่ผมว่ามันโคตรน่ากลัวเลย โอเคครับเรียบร้อยต่อไปเขาให้เราสร้างเป็น ศูนย์วิจัยฮะแล้วก็ Staff Center ด้วยโอเคอันนี้ผมยังไม่ได้สร้างสักอย่างเลย สร้างก่อนสร้างก่อนศูนย์วิทยาศาสตร์ครับศูนย์วิจัยโหศูนย์วิจัยนี่ไว้ตรงไหนได้บ้างวะเนี่ยทำไมเราวางแบบพื้นที่มันแคบแคบเอาไว้ในแถวนี้แล้วกันนะฮะ แล้วก็คิดว่าน่าต้องย้ายครับอันนี้เป็น ที่นักท่องเที่ยวหรือเปล่า นี่เอาไว้ตรงนี้ดีกว่า โอเคจุดรับส่งนักท่องเที่ยวครับย้ายไว้ฝั่งนี้แล้วกัน จะได้เดินใกล้ๆฮะแล้วก็ศูนย์วิจัยครับแล้วก็ต้องสร้างอย่างอื่นเพิ่มด้วยนะเขาต้องการเป็น Staff Center นี่ Staff Center ครับ วางข้างมาเลย แล้วก็คลินิกครับ คลินิกจาก part ที่แล้ว นี่คลินิก โอ้โห อันใหญ่เหมือนเดิมเลย เอาไว้ตรงไหนได้บ้างวะเนี่ย โคตรใหญ่ วางต่อๆไปด้านหลังแล้วกันนะฮะ จะได้ไม่บังนะครับ ลาเข้าไป แล้วก็ตรงนี้ครับทางเดิน อีกหนึ่งจุด โอเครากฐานครบแล้ว โอ้โหพอมันเป็นตอนกลางคืนแล้วมันก็สวยไว้ผู้ชม อันนี้ต้องกดเปิดด้วยใช่ไหมอ่ะ เปิดก่อน ไฟฟ้าตอนนี้ผมเติมน้ำมันก่อนแล้วกัน 300,000 จัดไป โอเค เรียบร้อยฮะ ไม่พลังงานตรงนี้ไม่พอเหรอ ไม่ถึงครับ ตัวนี้พลังงานไม่ถึงวะ ไม่ ผมจะไม่สร้างโรงปั่นไฟฟ้าเพิ่ม <laughs> ถ้าสร้างผมย้ายไปอยู่นี่ดีกว่า จะได้แบบประหยัดตังค์นิดนึง เรียบร้อยครับ โอเค แต่จริงๆเราแบบสร้างแบบยังได้อีกนะสำหรับกรงน้องนะ เพราะว่าพื้นที่เรายังเหลือเยอะเลยผู้ชม ไหนขอดู research หน่อยสิ อ๋อ อันนี้คือเราสามารถอัปเกรดอะไรอย่างงี้ได้ปะแล้วแบบให้เขามาทำงานได้ อ๋อ นี่ไง Staff Tank ครับ Efficiency Upgrade ฮะ อัปเกรดประสิทธิภาพอาคารครับ อ๋อ มีอย่างอื่นไหมเราอัปเกรดอะไรได้บ้าง อันนี้คืออะไร Training ครับ ถ้าอันนี้ถ้าเราอัปเกรดนี้ไปคือนักวิทยาศาสตร์จะเก่งขึ้นครับ เอาอันนี้ไปก่อนก็ได้มั้ง เฮ้ย หรือมันไม่ได้ อ๋อ ได้อยู่ เอาคนนี้แล้วกัน อัปเกรดไป 100,000 แล้วก็อันนี้อัปเกรดต่อได้เลยปะ ไม่ได้ ความสามารถไม่พอฮะ <laughs> เปลี่ยนนักวิทยาศาสตร์ได้ไหมโอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอคลินิกเราสร้างเสร็จสักครู่ฮะ อ่ะ quest เราเสร็จอีกหนึ่งครับ ต่อไปเราสร้างศูนย์สำรวจปฏิบัติการครับ ศูนย์สำรวจปฏิบัติการหรอ อันนี้ใช่ไหมอ๋อ อันนี้ โอเค ได้เลย ตรงนี้อยู่นอกไฟฟ้าอีกเอาไว้ตรงนี้ได้ไหมเนี่ยเปลี่ยนกันนิดนึงได้ไหมอ่ะ โอ้โห ไม่ได้ว่ะ <laughs> โอเค แสดงว่าผมต้องยอมสร้างโรงปั่นไฟฟ้าเพิ่มเว้ย อ่ะ ย้ายไปตรงนี้แทนแล้วกัน แล้วก็ไฟฟ้าตรงนี้หนึ่งจุด เอาไว้ขอบๆนี้แล้วกันนะฮะ จะได้แบบเต็มๆไง ปั๊บ เสร็จแล้วครับ ทักษะทางวิทยาศาสตร์จะเก่งขึ้น อ่ะ โอเค อันต่อไปเราใช้ได้ยัง รอบนี้ก่อนแล้วกัน เอาเป็นฟาเดลแล้วกันนะ คุณฟาเดลบ้าง เอาไม่ได้วะ ต้องเอาคุณเตียวาระด้วย จัดไป อัพไปก่อนครับ ตังค์มันยังเหลืออยู่ไม่ใช่อะไร <laughs> อันนี้ศูนย์ปฏิบัติการครับ อันนี้คือเอาไว้ไปสำรวจหาอันนี้ใช่ไหม หาไดโนเสาร์เพิ่ม นี่ไง ให้เขาสั่งให้เขาไปหาได้ ว้าว แต่นี่คือเรายังไปไม่ได้หรอ อ๋อ คือ staff เรายังเก่งไม่พอเว้ยผู้ชม แต่เราสั่งให้เขาไป assign ได้เลยนี่หว่า จะ assign ยังไงล่ะ อ๋อ นี่ไง เจอแล้ว เราจะไปสำรวจเลยดีไหมฮะ หรือว่าค่อยไปทีหลัง เอาแน่นอนก็ต้องไปเลยปะ ไปครับ เผื่อเราจะเจอไดโนเสาร์ฮะ ที่เซนต์หลุยครับ ไคโรซอรัส2ตัวนะ แต่คือตอนนี้ <laughs> เราไม่มี staff ไง เพราะว่าเราเพิ่งอัปเกรดไปเมื่อกี้นี้ รอก่อนนะ ไหนขอดู research หน่อยดิ ใช้เวลานานไหมอ่ะอ๋อนี่ไงอ่ะเดี๋ยวเราเร่งเวลาไปเลยได้กันนี่ น้องนั่งแบบว่าย้อนแสงสุดๆแล้วผมมาถ่ายกล้องอะไรตรงนี้วะเนี่ย <laughs> แสบตาดิไม่ใช่อะไร นี่ฮะน้องโชว์ตัวอยู่ครับนี่แต่ตอนนี้อุ๊ยโอ้โห ขย้ำเท้า2 ทีพื้นสั่นเลย แสดงว่าน้ำหนักเยอะเนี่ยอย่าลืมลดน้ำหนักนะ <laughs> มีผู้ชมมาชมอยู่ฮะ อ๋อชมไดโนเสาร์เลยครับโอ้โหหน้าตาแบบว่ายังไม่ได้นอนเลย <laughs> ไปดีกว่า โอ้นี่ครับการ่าเนื้อโอ้โห กินซะ น่ากลัว แต่จริงน้องน่ารักนะ มาเป็นคู่รักกันฮะนี่ อันนี้คือมองหน้ากันคืออะไร คืออะไร อ๋อน้องกำลังคุยกันอยู่ เออน้องชวนกันเลยเว้ย แกล้งเพื่อนอีก ผมว่าไม่น่าใช่คู่รักกันแหละ น่าจะเป็นเพื่อนรักละ <laughs> อยากรู้ว่าไดโนเสาร์เขา สืบพันธุ์ได้ไหมอะแบบว่าแบบมีลูกอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้เหมือนกันนะโอเค research เสร็จแล้วฮะส่งไปเลยทั้งสองคนนั่นแหละผมจัดไปเลยเอาแบบเต็มเต็ม50,000โอเคแล้วก็รอเขาไปสำรวจสักครู่แล้วกันนะฮะนี่ปล่อยเครื่องบินไปแล้วผมว่าเราสร้างกรงรอเลยดีกว่าอีกหนึ่งจุดครับผมว่าเราต่อมาจากนี้เลยดีกว่าเนาะจะได้แบบว่าเต็มๆไปเลยใช้พื้นที่คุ้มฮะ ปั๊บ โหพื้นที่ขนาดใหญ่มากแสดงว่า รอบนี้เขาน่าจะให้เราประจำอยู่ที่นี่สักพักเลยเลยฮะ โอ้ ลากต่อนี้เลยดีกว่าสวยๆโอเคเจอแล้วครับตอนนี้ เหมือนได้จับสำเร็จมาฮะส่งตัวน้องมาเลยดีไหม ส่งมาเลยก็ได้ ผมขอสโลว์สักครู่แล้วกันนะโอ้มาทั้งหมด2ตัวฮะแล้วก็ผมขอสร้างรั้วปิดก่อนแล้วกันโอเคปิดละ ไฟฟ้าตรงนี้มันไม่พอดิ จะเป็นไรแม่โซนนี้ถ้าไฟฟ้าไม่พอรั้วมันจะกันไหวไหมว่า <laughs> ต้องลองซะละสิอยากจะรู้เหมือนกัน แล้วก็ให้ staff มาดูแล1คนครับเอาจุดนี้เลยแล้วกันจุดที่ไฟฟ้าไปไม่ถึงกันนะ ส่ง staff มาให้ครบทุกทีมฮะ กันไว้ดีกว่า <laughs> แล้วก็พื้นที่เยี่ยมชมครับตรงนี้เลยพอดีเป๊ะผมกะเอาไว้หมดแล้วยังไงล่ะผู้ชม แล้วก็ทางเดินฮะ ลากมาเชื่อมเลยก็ได้โอเคเรียบร้อยครับ น้องมาส่งพอดีเลยฮะแอนไคโลซอรัส2ตัว โอ้ น้องแบบ ตัวใหญ่มาก ข้างหลังนี่คือแบบมันเป็นแบบเหมือนกระดองด้วยนะ เออเท่ว่ะ เร่งเวลาให้น้องลงมาหน่อย อยากเห็นหน้าน้องใกล้ๆแล้วน่ะนี่ไงน้องมาแล้วโอ้โห หน้าตาน่ากลัวมาก ว้าว เดี๋ยวเราให้ทีม ranger เรามาสำรวจสักนิดนึงฮะว่า stat น้องตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ทีม ranger ผมหายไปไหนวะนี่ <laughs> มาพอดีฮะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในหน่อย สำรวจสักนิดนึงครับ โอเค อู้น้องป่วยอยู่ด้วยนะ โอเคน้องป่วยเดี๋ยวรอทีมแพทย์เรามารักษาก่อนแล้วกัน แต่ขอดู stat area หน่อยพื้นที่เล็กไปโอ้โหนิดนึงขาดนิดนึง น้ำด้วยน้องต้องการน้ำนิดนึงครับ Open Space น้องกินเป็นผลไม้บดครับทุกคน โอเคน้องป่วยอยู่แล้วตอนนี้เดี๋ยวผมให้ทีมแพทย์มารักษาแล้วกันนะ รอทีมแพทย์สักครู่นี่ไงทีมแพทย์มาแล้ว ฝากรักษาน้องด้วยนะฮะน้องป่วยครับตอนนี้ ก็ดีนะเดี๋ยวเราจะได้ขยายพื้นที่ไงเพราะว่าพื้นที่มันเล็กไปใช่ปะล่ะ เล็กไปนิดเดียวเองอะโอ้โหผมขี้เกียจขยายมากเลยบอกตรง <laughs> โอเคนี่แหละผมว่าพอละ เพราะมันขาดนิดเดียวเองอะทุกคน โอเคเรียบร้อยครับเดี๋ยวรอเขาไม่ยิงยาสลบนะฮะแล้วก็เราจะย้ายน้องไปที่ศูนย์รักษานะครับ ตอนนี้ก็ เพิ่มพื้นที่ก่อนแล้วกันเอาเป็นน้ำครับตรงนี้ปั๊บโซนนี้เป็นโซนน้ำประมาณนี้น่าจะพอละ อ๋อหรือว่าเรายังรักษาไม่ได้วะเราต้อง research ก่อนปะ นี่ไงเราต้อง research ก่อนแน่เลย โอ้โห เอาเป็นคุณฟาเดลแล้วกัน ไม่พอโอ้โหต้องใช้คุณเดวาร่าด้วย อ่ะฝาก research ด้วยฮะเรายังรักษาน้องไม่ได้ครับเนื่องจากความรู้เรายังไม่พอ <laughs> อดทนสักนิดนึงนะลูก กำลังรักษาให้นะวิธีการรักษาน้องนะเอาดีๆทำไมน้องไม่เดินมาสำรวจฝั่งนี้ล่ะลูก เหมือนพื้นที่น้องมีแค่ตรงนี้ทุกคน น้องไม่มาตรงนี้นะอ๋อน้องชอบเป็นพวกนี้โอเค อ่ะเพิ่มไปให้เต็มๆเลย น้ำไม่พอด้วยกราวฟุต อันนี้เหรอโอเค อันนี้อาหารน้องครับโอเคผมเพิ่มมาแล้วนะ 100% เต็มแล้ว เรียบร้อยครับรอเขา research สักครู่แล้วกันเฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะทำไมมันลอยอย่างนี้วะผู้ชมคือเขาต้องการนอนครับโอเคแสดงว่าเราต้องกด reset ให้เขาใช่ไหมโอ้ได้เลย โอเคแต่เขา reset เสร็จแล้วนะ เราพักยังไงได้บ้างเนี่ยนี่ไงคือเขาเครียดนะครับคุณเดียวระให้เขาไปนอนก่อน <laughs> คุณ ฟาเดลด้วย2 นาที 30 ปีฮะ 75,000 อาจจะเครียดครับให้เขาพักก่อน แล้วก็โอเครักษาครับ ต้องให้เขาไปยิงยาสลบปะ นี่ไงมาแล้ว โอ้โหน้องหนีแล้วอย่าเพิ่งหนีลูกเฮ้ย เหมือนน้องก็ป่วยเหมือนกันนะเนี่ย อัลโรซอรัสโอ้โหป่วยเหมือนกันฮะต้องรอรักษาเหมือนกัน น้องสลบยัง อ้าวทำไมน้องยังไม่สลบอ๋อคือเขารักษาเราเลยเหรอเอาฉีดยาคือหายเลยเหรออ้าว เรียบร้อย <laughs> เอาไม่ต้องไปรักษาที่ศูนย์แล้วเหรออ๋อคือที่ศูนย์คือมันแบบรักษาแบบด้านกายภาพอย่างนี้ปะ ส่วนด้านภายในนี้ก็คือฉีดยาได้เลย โอเคเดี๋ยว อัลโรซอรัสครับโอ้ part นี้มานี่คือไดโนเสาร์เราป่วยเยอะมากครับผู้ชมนี่ไงหมอกำลังมารักษาครับอันนี้คือเราไม่ต้อง research นะ น้องน่าจะ พอดีเลยนะฮะ เอ๊ะแต่ผมอยากเพิ่มให้น้องเป็น 100% อะ แสดงว่าน้องเพิ่มป่าไม้ให้น้องนิดนึงใช่ไหมน้องขาดต้นไม้นิดนึงเพิ่มสักต้นสองต้น โอเค 100% แล้ว happy ครับ 100% เต็ม แล้วก็เราต้องส่งทีมสำรวจไปสำรวจหาไดโนเสาร์เพิ่มอีกครับทุกคน แต่ตอนนี้ก็คือใหญ่แล้วนะ ไอตอนนี้ผมลากเบี้ยวไปนิดนึงเนาะ นิดหน่อยนิดหน่อย <laughs> เพิ่มคะแนนสินทรัพย์เหรอฮะ ได้เลย ไปสำรวจหาไดโนเสาร์เพิ่มโอ้โหเต็มเลยทุกคนไดโนเสาร์เรามีเยอะมากโอ้นี่เราจ้างโอ้ จริงๆเราจ้างนักวิทยาศาสตร์เพิ่มได้นี่หว่า เราจ้างเพิ่มหน่อยแล้วกัน มีใครที่น่าสนใจบ้างครับตอนนี้ รู้สึกว่าแต่ละคนนี่คือคุณโรเจต คุณเฮนรี่นี่คือโอเคนะ แต่ถือว่ากลางๆฮะ มีใครแบบเฟี้ยวๆไหมเก่งๆอะไรเงี้ยระดับ10อะไรมีไหม เอาคุณเฮนรี่มาก่อนแล้วกันหนึ่งคนเพราะว่าผมรู้สึกว่าเขาดูฮวงจุ้ยน่าสนใจดีฮะ จ้างมาเลยครับหนึ่งคน แล้วก็อีกคนนึงเอาเป็นใครดีนะ เอาคนนี้แล้วกันเอาคุณวิกเตอร์แล้วกันนะฮะหน้าเขาแลดูแบบ เหมือนนักวิทยาศาสตร์ดิ <laughs> อะไรวะนะ เราต้องไปสำรวจหาไดโนเสาร์เพิ่มครับโอเคมีหลายจุดเลยฮะที่น่าสนใจตอนนี้นิวออรีนกับผมว่าเราไปสำรวจที่นิวออรีนหน่อยละกันอ่ะสองคนที่กำลังว่างงานอยู่ฮะหาไดโนเสาร์ให้ผมหน่อย เอ๊ะตรงนี้มัน research เจอเป็นอะไรอะ บายองเหรอ อาทิตย์ก็ขออภัยด้วยนะฮะ มันเขาพบเจอไดโนเสาร์ชื่อบายองฮะ <laughs> โอเคชื่อไดโนเสาร์อาจจะแปลกนิดนึงผมก็ไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่านะผู้ชม นักวิทยาศาสตร์สองคนเรานี่คือต้องรออีกกี่นาทีครับกว่าเขาจะกลับมาทำงานได้เนี่ยอ๋อนี่ไงอีก30วิโอเค แล้วก็เราต้องขยายเป็น พื้นที่กรงเพิ่มด้วยเนี่ยโอ้โห เฮ้ยแต่จริงๆมันไม่จำเป็นต้องมีไฟฟ้าก็ได้นี่หว่าสำหรับไปกรงเนี่ยเนาะ เราจะสร้างทำไมวะเนี่ย <laughs> โอเคไม่เป็นไร แต่ผมคาใจกับตรงนี้ว่าเสาทำไมมันเบี้ยววะ ตาผมเบี้ยวหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่ตายเลยโอเคนักวิทยาศาสตร์อีกสองคนเราตื่นแล้ว ถูกไหมเขาไปสำรวจเพิ่มเลยได้ปะ หรือว่าต้องรอฮอก่อนน่าต้องรอเอาไม่ต้องโอเค เอ๊ะผมอยากได้ตระกูลเดียวกันอะมีปะตระกูลเดียวกัน เฮ้ยมีคอยาวด้วยว่ะเฮ้ยน่าสนใจครับคอยาวโอ้ตระกูลคอยาวจริงๆถ้าเป็นตระกูลเดียวกันเนี้ยครับคือเขาสามารถอยู่ด้วยกันได้นะเอ๊ะหรือว่าจะจับคอยาวเดียวผมอยากเลี้ยงคอยาวอะ ผมว่าเราเลี้ยงคอยาวสักนิดนึงดีกว่าน่ารักเอาคอยาวสายพันธุ์นี้ก่อนแล้วกันนะฮะฝาก research ด้วยครับเดี๋ยวเราต้องขยายกรงเพิ่มนะครับตอนนี้คือกรงไม่พอละ แต่ผมคาใจกับไอ้กำแพงตรงนี้ว่ะ ทำให้มันตรงๆได้ไหมอ่ะแล้วสมมติว่าผมปล่อยไปนี่มันจะหลุดมาครับผู้ชม มันเบี้ยวอ่ะ คาใจสุดๆผมลากใหม่ เราปิดโซนนี้ก่อนได้ปะปิดโซนนี้ชั่วคราวครับชั่วคราวที่แปลว่าชั่วคราวจริงๆแล้วก็เดี๋ยวเราลากกำแพงมาเฮ้ยผมคาใจจริงๆเว้ยผู้ชม มันแบบนิดนึงอ่ะนิดนึงจริงอ่ะ อ้าวยังไม่ทันแก้เลยครับตอนนี้คือ จับไดโนเสาร์มาเรียบร้อยแล้วโอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอเวลาปรับปรุงกรงสักครู่มันขัดใจจริงๆว่ะ โอเคถึงแม้ว่ามันจะเบี้ยวนิดนึงก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ครับตรงนี้ แต่น้องน่าจะโอเคขึ้นนะพื้นที่ขยายใหญ่ขึ้น นี่ไง Open Space นิดนึงโอ้ไม่เป็นไรนิดหน่อยพอดีครับ เดี๋ยวเราสร้างกรงเพิ่มหน่อยแล้วกัน โอ้โหจะว่าไปแล้วก็ใหญ่นะเนี่ย ย้ายเครื่องปั่นไฟหน่อยฮะป๊าบออกมาข้างๆนิดนึง แล้วก็ ต่อครับผมต่อมาจากกรงน้องเลยแล้วกัน ลากยาวมาฮะตรงนี้ไม่สักแค่นี้จะพอไหมเนี่ยแต่ผมว่าใหญ่แล้วนะ เดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกันนะผู้ชม อาจจะไม่พอ อ่ะกรงน้องแค่นี้จะพอหรือเปล่า แล้วก็พื้นที่ดูน้องครับ เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน ประตูด้วย ประตูทางเข้าไว้ฝั่งนี้ฮะพื้นที่ควบคุมสัตว์ครับผมว่าโอ้โหมันอยู่ขอบพอดีเนาะ เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน แบ่งๆเอาไว้ให้มันอยู่ตรงกลางแล้วนะฮะ ป๊าบไปตรงนี้โอเค ให้ทีม ranger มาดูหน่อยฮะนี่ไงมาพอดีเลยอ่ะเดี๋ยวย้ายน้องมาเลยก็ได้หนึ่งตัวครับ หนึ่งตัวนี้ไม่น่าใช้พื้นที่เยอะหรอกมั้งนะ <laughs> มั้งนะโอเคส่งตัวมาเรียบร้อยครับอ๋อแล้วก็ทางเดินด้วยลืมหน้าทางเดิน อ้าวเจออีกหนึ่งตัวครับทุกคนคอยาวเรามาแล้ว เอาไว้ก่อนแล้วกันนะลูกสักครู่ ไหนขอดูน้องหน่อยฮะ โอ้ยพาที่เราเพิ่มไดโนเสาร์กันค่อนข้างเยอะเลยครับ แวบ นี่มาแล้วบายองน้องชื่อบายองหรือเปล่า ว้าว โหมาตอนกลางคืนน้ำมืดเลยมองไม่เห็นเลย <laughs> มาดูหน่อยนะว่าน้องต้องการอะไรบ้างอ่ะ โหน้องป่วยด้วยเนี่ย งั้นก็ เดี๋ยวเราให้ทีม ranger เรามาดูสักนิดนึงแล้วกันนะฮะ ขอดูหน่อย โอ้น้องกินเป็นปลาแฮะ ดู stat หน่อยครับ โอ้น้องกินเป็นปลาครับทุกคนแล้วก็พื้นที่คือพอดีแล้วผมว่าแล้วกะเอาไว้พอดีครับแล้วก็น้องอยู่หนึ่งตัวได้นะ แล้วก็ต้องการไม้ต้องการน้ำโอ้น้องการน้ำเยอะมาก โอเคแล้วก็ป่าไม้ป่าไม้นี่คือเหมือนจะโอเคแล้วด้วยนะ งั้นก็เดี๋ยวเราเพิ่มเป็นโซนป่าไม้หน่อยแล้วกันนะฮะเอาตรงนี้ออกเอาตรงเต็มๆไปเลยก็ได้ครับป่าไม้ แล้วก็น้ำครับโซนน้ำ น้ำนี่คือไว้ไหนได้บ้างวะเนี่ย น้ำเอาไว้โซนนี้แล้วกัน น้ำเยอะๆเลยใช่ไหม จัดให้ โอเค 41% ละ หินเยอะๆแล้วก็ปลาคอยาวนิ้วไว้ก่อนใจะเย็นใจเย็นคอยาว สักครู่สักครู่ทีละอย่าง แล้วก็น้องกินเป็นปลาครับจัดไป แล้วก็เราต้องเพิ่มหินให้น้องด้วยฮะ หินเยอะๆเลย เอาไว้ขอบๆนี้แล้วกัน โอเคผมเพิ่มหินมาให้น้องนะฮะตอนนี้น้องเป็นยังไงบ้าง น้องอยู่ไหนแล้ววะเนี่ยอ๋อน้องอยู่นี่100%เต็มเรียบร้อยครับโอเคโอ้ย part นี้เราเพิ่มไดโนเสาร์มาค่อนข้างเยอะเลยเนี่ย2กรงว้าวแล้วคือต้นไม้เยอะจัด <laughs> น้องชอบต้นไม้จริงๆอะเนี่ยโอ้โหน้องต้องการโอ้โหแต่เราเพิ่มเยอะไปวะ 82% ไม่เป็นไรพื้นที่มันโล่งมาหน่อยโอ้โหกรงนี่คือกรงใหญ่แล้วนะใหญ่กว่าที่น้องต้องการด้วยนะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวลากันไปกับน้องบายองแล้วกันนะฮะ ก็ถ้าผมอ่านชื่อไดโนเสาร์ผิดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผมใครรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันนะ โอเคครับทุกคนก็สำหรับ part นี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ เจอกันอีกที part หน้าครับผม